ได้แชมป์ครับ
เอามาที่เดียวกัน
ได้แชมป์ครับแชมป์มาโลเซลเซียมครับ
ข้างหลังถือเหรียญมา
ดีใจไหมคะที่ได้แชมป์
เอาขึ้นหน้ามาหน่อยครับมาเลยครับ
คุณคะ
ครับครับ
ดีใจไหมคะที่ได้แชมป์ แข่งครั้งแรก ยังไม่ถาม
หรือว่าแม่เพื่อนเอง
HU10 Tournament เมืองทองยูไนเต็ดเอ
ตบมือให้กับทีมเมืองทองยูไนเต็ดเอด้วยค่ะ ที่เหลืออย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะได้รางวัลแล้วให้อยู่แถวนี้ก่อนนะคะ
และเดี๋ยวนะครับขอเชิญกัปตันทีมไปรับถ้วยด้วยนะครับ ให้โค้งคำนับนะครับ แล้วก็รับถ้วยนะครับ
ตบมือด้วยค่ะ เป็นรางวัลถ้วยพระราชทานนะคะ รางวัลอันทรงเกียรติของทีมนั่นเองค่ะ
นี่คนชูถ้วยนี่ ลูกคุณสมรักคำสิงห์นะ
ทำไมคะ
ใช่ไหมฮะน้องโบ๊ท นี่ลูกชาย
อันนี้ลูกชายคุณสมรักจริงๆเลยเหรอคะ
ฮีโร่โอลิมปิก ใช่ ดูหน้าก็รู้แล้วครับว่าใช่
โอเคเด็กๆถือเหรียญไมโลชูขึ้นมาหน่อยค่ะ ถือเหรียญไมโลหน่อยเหรียญไมโลลูกถือเหรียญไมโล
โบ๊ทยิ้มดิโบ๊ทยิ้มดิยิ้มยิ้ม ยิ้มอย่างนั้นยิ้มสำหรับการแข่งขันไมโลฟุตซอลนะครับ ก็จะมีนะฮะรุ่นเล็กนะครับ นี่ฮะเรียงขึ้นมานะครับ ดูจากความสูงก็รู้แล้วครับใครเป็นรุ่นไหนนะฮะเรียงขึ้นมาสวยงามเลยทีเดียว
เช้าคือการเริ่มต้นความท้าทายจะไปให้ถึงดังจุดหมายต้องใช้พลังงาน เป้าหมายของเราในทุกเช้าคือการเริ่มต้นความท้าทายจะไปให้ถึงดังจุดหมายต้องใช้พลังงาน
ตีวารี
และ
คนนี้ไปแน่ฮะ
ได้ไปแน่ๆนะคะและต่อเลยนะคะจากเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์เช่นเดียวกันค่ะ ฮิรันค่ะน้องเด็กชายฮิรันค่ะ ไปเลยค่ะ
แล้วก็จะมีนักเตะจากเมืองทองยูไนเต็ดเอนะครับ5 คนด้วยกันนะฮะคนแรกครับกิติพัฒน์บุญด้วง
ต่อเลยนะคะเมืองทองยูไนเต็ดเอเช่นเดียวกันนะคะ เด็กชายวสุธรค่ะวสุธรค่ะ
เด็กชายบดินทร์พรหมมา
ตามด้วยนะคะเมืองทองยูไนเต็ดเอเช่นเดียวกันนะคะภูวพักค่ะภูวพักคำสิงห์
ไม่ได้โม้มาด้วย
ค่ะ
เด็กชาย สุทธิวัฒน์วงมา
จากเมืองทองยูไนเต็ดเอเช่นเดียวกันค่ะ และต่อเลยนะคะ อีกหนึ่งท่านที่เข้ารอบมาค่ะทีมฟริก FC นะคะ เด็กชายปรินทร์ค่ะปรินทร์
อันนี้ฉายาเป็นทีมรักโลกนะฮะเขียวทั้งตัวครับ
เขียวแม้กระทั่งผิวใช่ไหมคุณแชมป์
เขียวทั้งตัว
ทีมฮักทีมฮัก
ไมโลไมโล let's go
โอ้รุ่นใหญ่นี่ได้ 30,000 นะฮะ
ค่ะ
โอ้โห ดูครับล่ำปึก ล่ำปึก
น้องๆที่ตัวเล็กหน่อยนะคะ